ต้องขอบคุณเจ๊แหม่มมากนะครับที่ทำอาหารมื้อนี้ให้พวกเราทานครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ย นี่ไม่ต้องขอบคุณหรอกถ้าจะขอบคุณนี่ขอบคุณสองคนนี้นี่ที่ไปเอาของพวกนั้นมา เออนี่เจว่าจะถามอยู่ ว่าที่กัดกลับมาที่เนี่ย กัดมีแผนอะไรต่อเหรอ
คือก่อนที่ผมจะออกมาจากคุกอะครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ออกมาก่อน แล้วเพื่อนบอกผมว่า มีหลุมหลบภัยอยู่ตรงพรมแดนระหว่างประเทศลาวและประเทศจีน ตอนแรกอะผมก็คิดว่าจะกลับมาที่นี่เพื่อมาเอาของบางอย่างแล้วก็เดินทางไปที่นั่น แต่ว่า พอผมได้มาเจอกับทุกคนแล้วเนี่ย ผมอยากพาทุกคนไปที่นั่นด้วย ดีไหมครับ
พวกเธอไปกันเถอะ
แต่ยังไม่ confirm นะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องรอเพื่อนผมส่งสัญญาณ telecom มาให้ก่อนนะ
Telecom อะไรคือ telecom อะพี่กัน
เอา telecom ไง เป็นแอปส่งสัญญาณที่ ไม่ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะใช้สัญญาณดาวเทียม แต่ว่าตอนนี้มันผิดกฎหมายอยู่นะ
อ๋อ
เจ๊ครับ ไปด้วยกันเถอะ
เจไม่ไปหรอก พวกเธอน่ะยังเด็ก ยังมีเรี่ยวมีแรง เจ๊ขอ อยู่ห้องนี้กับ เจ๊ขออยู่ห้องนี้กับผัวเจ๊แล้วกัน นี่ เจ๊แก่แล้วนะ ไปก็ อยู่ได้ไม่กี่ปีหรอก ให้เจ๊ไปแบบ ไม่ทรมานดีกว่าเนาะ
งั้น เดี๋ยว ผมขอตัวก่อนนะครับ เจครับ ขอบคุณสำหรับอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่กัด จะรีบขึ้นไปไหนอะ
เดี๋ยว พี่จะขึ้นไปเอากุญแจรถอะแล้วก็ ว่าจะไปตรวจสภาพรถซะหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว อยู่นี่ครับ ดีนะที่มีปั๊มอยู่แถวเนี้ย
เก่งนะเนี่ย รู้จักหาน้ำมันสำรองด้วย มันอะไรยังไง ก๊อฟ เป็นไร ขวัญอ่อนเหรอ
เปล่าพี่กัด ไม่ได้มีอะไรสักหน่อย
กับอาร์ตอะ ยังไง
อาร์ตเหรอ อาร์ตก็ น่ารักดีอะ
หมายถึงที่มึงเล่าอะ เล่าหมดยัง
เรื่องอะไรอะพี่
ก็เรื่องที่ มึงไปช่วยอาร์ตอะไรนั่นน่ะ
เล่าหมดแล้วพี่กัด
เออแล้ว แฟนมึงอะ ที่ชื่ออะไรนะ
ลินน่ะเหรอ
เออ
เลิกแล้วพี่
เฮ้ย เรื่องเร็วจังวะ
ก็7 วันอันตรายไง
ก๊อฟ กุญแจ เออก๊อฟ มึงชอบอาร์ตใช่ปะ
ขอบใจจ้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกไป
ให้ผมได้ช่วยเธอเจ๊
เจ๊น่ะ อายุปูนนี้แล้วนะ เจ๊ดูออกนะ ว่าคนที่เขารักกันน่ะ เขามองกันยังไง
อะไรเนี่ยเจ๊
ชอบก๊อฟหรือเปล่า <laughs> นี่ถึงขั้นมือไม้อ่อนเลยเหรอคะ ฮะ เอ้า ตกลงจะตอบเจ๊ยัง
ก็เขาเป็นคนดีอะเจ๊ เขายอมเสียสละตัวเอง ไม่ไปหลุมหลบภัย เพื่อที่จะรักษาผมอะ ถ้าผมไม่ได้ก๊อฟช่วยไว้ ผมคงตายไปแล้วแน่เลยอะ
ตกลง ชอบก๊อฟใช่ไหม
เจ๊ว่า คนเราอะครับ จะสามารถรักใคร หรือว่าชอบใคร ภายใน 4-5 วันได้ไหมอะ
โลกจะแตกอยู่แล้วนะ ชอบก็ให้บอก รัก ก็ให้พูด อย่ามัวรอเวลาอยู่เลย เวลาน่ะ มันไม่รอเราหรอกนะ
สตาร์ทเลย ทีนึง อ่ะ เล่าให้พี่ฟังมา
ผมเองแหละพี่กัต ผมเอง ผมเป็นคนทำลายอาร์ต จนเขาไม่ได้ไปเข้าหลุมหลบภัยอ่ะ ไม่รู้ตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่อ่ะ ผมแค่กลัวว่าเขาจะ มาแย่งหลินไปอ่ะ พี่ว่า ผมบอกอาร์ตดีไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ แต่ถ้า มึงรักเขาจริงๆอ่ะ มึงก็ควรซื่อสัตย์กับคนที่มึงรัก ควรบอกความจริงกับเขา แต่ถ้า มึงไม่ได้อะไรขนาดนั้นน่ะ กูว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวโลกก็แตกแล้ว เปิดกระโปรงหลังให้พี่หน่อย